เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนี่ครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับตอนนี้อยู่กันในเกม 100 อะไรวะ Haunted Dorm นะครับผม Haunted Doom Haunted Dome นั่นแหละจะไม่ได้นะครับโอเคก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะเป็น 1.7.6 นะครับดูตังทางด้านซ้ายมือบนนะครับผม 999 เลยนะครับก็สามารถเอาไปซื้อไอ้พวกนี้ได้นะ ซื้อพวกจิ๊กซอว์อะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ เฮ้ยผมลืมปิดเสียงขออนุญาตปิดเสียงแป๊บ อ่ะ <laughs> แล้วก็ไปซื้อไอ้นี่ได้นะครับพวก ก็เรียกว่าอะไรอ่ะชิ้นส่วนอ่ะ ไม่ใช่ชิ้นส่วนเนี่ยเป็น item อ่ะ item ที่มันสามารถช่วยให้เรา รอดชีวิตได้นะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูแล้วกันนะ แบบรวดเร็วทันใจ เราเป็น beginner นะครับเราต้องรีบเข้า sleep ก็ทำตามที่เขาบอกก่อนนะ นี่ฮะ อันดับแรกก็ หาตังค์อัพไอ้นี่ก่อนเนี่ยครับเตียง ไป let's go เราก็จะได้เงิน2มา เงินบวก2มาแล้วก็ มาแล้วครับพี่ เดี๋ยวนะมันจะมีซ่อมไม่ใช่เหรอรอก่อนครับ ซ่อมก่อนซ่อม ไหวหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ไหวเราก็ต้องอัพนะ ถ้าไม่ไหวเราต้องอัพครับ อัพก่อนเดี๋ยวพัง นี่ฮะ อัพเรืออัพเรือ ให้มันช่วยกันยิงนี่ครับผมตอนนี้ ก็มาเล่นให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนี่ครับ ซ่อมแซมไป เราจะได้ไปไหนไหมเนี่ย64เลยนะสำหรับครั้งต่อไปเนี่ย โอเคมันไปแล้วครับรอดถือว่ารอด เดี๋ยวต้องอัพอันนี้ก่อนเนี่ยครับอัพเป็นเตียง แล้วก็สร้างที่ผลิตไฟฟ้าด้วยนะต่อไป ที่ผลิตไฟฟ้าเหรอ ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละวิดีโอเกมเนี่ยครับรอก่อน ทั้งหมด อยู่ที่200ผมว่าจะอัพเตียงอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตอนนี้เงินก็ขึ้นรัวๆแล้วครับแล้วก็สร้างไว้ก่อนครับ ต่อไป200เลยนะ200เหรียญเลยนะ โอเครอเนี่ย200เหรียญก็เอามาอัพเตียงก่อนได้ปะ อัพเตียงแล้วค่อยไปเอาสายฟ้าเนี่ยครับอัพเขาให้โอเค เอาอัพไม่ได้นี่หว่า เขาบอกให้อัพอะไรอ่ะอัพประตูเหรอ อัพประตูเป็นเลเวล5หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละ มันมาอีกแล้ว repair ก่อน จะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวนะอุ้ย ไหวอยู่มันเปลี่ยนครับมันเปลี่ยน ทันมันเปลี่ยนแทน โอเค สร้างอันนี้เอาแล้วเพื่อนแตก โอเค เอาแล้วจังหวะนี้ก็ได้เป็น ตู้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาแล้ว อ่าฮะ เรียบร้อยครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะตอนนี้ เดี๋ยวนะ โอ้โห แพ้เลยอะ ทำไมมันยากจังวะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาซื้อตรงนี้ได้นะ นี่ซื้อเอาไว้อัพไปเล่นตาอื่นได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันโอ้ยกดผิด โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันนะแต่เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อย่า
เป็นไม่เคยได้ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นตัวจริงไม่เคย ทุกสิ่งที่เธอก็ได้ทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังด้วยรักและ fuck you.